คุณผู้ชมครับ อย่างที่เมืองทองทีวีของเราเคยบอกไปนะครับ การสนิทสนมกันนอกสนามของตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์และพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นั้น น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับฟอร์มการเล่นภายในสนามนะครับ ทั้งคู่นั้นเป็นรูมเมทกันในนามทีมชาติไทยมานานหลายต่อหลายปีแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ธนบูรณ์เกษารัตน์ย้ายมาในสัญญายืมตัวจากสโมสร BC เทโรเข้าสู่สโมสรกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรา แล้วก็มาเป็นรูมเมทคนใหม่ของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ด้วยเช่นกัน วันนี้เมืองทองทีวีของเราก็ทำตามสัญญาแล้วครับ ว่าเราจะไปบุกเคาะห้องของทั้งคู่กันนะครับ แต่ว่าคลิปของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราในครั้งนี้อาจจะติดเรท 18 บวกสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าทั้งคู่นั้นเพิ่งเสร็จสิ้นจากการฝึกซ้อมในช่วงเย็น แล้วก็เพิ่งจะอาบน้ำกันเสร็จใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้ใส่เสื้อกันทั้งคู่เลย ก็ออกแนว 18 บวกสักนิดหนึ่งแหละครับ ก็ต้องขออภัยแฟนคลับกิเลนผยองของเราณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ
บาย นะครับ
เฮ้ยพอดีเลยเว้ย
ตามสัญญาครับเรามา ห้องนักฟุตบอลก่อนเลยฮะ
เบ่งอะไรมึงจะเบ่งอะไร
นะครับ
เนี่ยแกเก่งกับผมอย่างเงี้ย
อ่า
เบ่งอะไรนักหนา
จริงๆแฟนคลับหลายต่อหลายคนไม่รู้นะครับว่าตั้มกับตองเนี่ยอยู่ด้วยกันในทีมชาติใช่ไหมครับจะนอนห้องเดียวกัน
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ไม่อยากนอน
ทำไมล่ะครับ
มัน ตดเหม็น ตดทั้งคืน
<laughs> นี่คือมุก
พูดจริง
<laughs> ตองถอย
อันนี้คือ ความจริงของเขาครับแล้วก็โยนให้คนอื่น
อ่าฮะ
ซึ่งเขาเป็นนิสัยอย่างนี้แล้ว
ครับ
ก็เหมือน กับเรื่องทั่วๆไปครับ
อ่าฮะ
ไม่ชอบยอมรับความจริงอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็ไม่ยอม ไปใส่ร้ายพี่เขาก็เห็นเป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อ
<laughs> ตั้มอยู่
พูดอย่างนี้ก็ไม่ต้องนับถือกันหรอก
อยู่กับพี่ตองอยู่กับพี่ตองเป็นยังไงบ้างครับ
พูดเองนะ ก็โอเคครับพี่เขาเป็นคน
อ่า
เป็นคนเออกูเป็นคน
พูดจาออกสื่อให้ดีๆนะ
<laughs> พูดจาออกสื่อ
อ๋อ
พูดเลย
โอเคโอเค
ทั้งคู่ไม่ใส่เสื้อกันด้วยนะครับ
ลองครับลอง
ใช่ครับ
เพราะว่าเพิ่งไปแช่น้ำมา
อุ้ยต้องใส่ก่อนปิดก่อนเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
ก็เป็นคนดีครับ
<laughs> อ่า
ใช่เวลาอยู่กับน้องอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่อยู่คนอื่นผมไม่รู้
อ่า เวลาหลังจากซ้อมเสร็จเขาทำอะไรครับพี่ตองเราไม่รู้เลยฮะ
ก็
คุยโทรศัพท์ไหม
มีครับมีบ้างอะไรเงี้ย
มีบ้างแต่ไม่เยอะใช่ไหมครับ
ไม่เยอะไม่เยอะครับ
อ่า
ไม่เยอะ
ส่วนใหญ่จะคุยกับพ่อกับแม่กับอะไร
นะครับ
ใช่ใช่เป็นคนดีผมบอกแล้วเป็นคนดีครับ
ครับครับเราจะเห็นว่าตั้มชอบแซวพี่ตองเรื่องกล้ามมากเลยยังไงฮะ
โอ้โห
อิจฉาครับคืออิจฉา
ไม่ผมก็
<laughs>
หลักหลักหลักๆคืออิจฉา
ผมแซวก็คือแต่ว่าโอเคเห็นเขาเนี่ยเป็นคนที่
อ่าฮะ
ชอบดูแลร่างกายอะไรอยู่แล้วนะครับเขาใช่แต่เวลาผมไปชมคนอื่นเงี้ยเขาบอกว่า
ครับ
ผมถามหน่อย
แล้วก็ อะไรเอาความจริง
ถามมันเป็นแบบอย่างเช่นพวกอย่างหนังทไวไลท์อย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
อย่างเจคอบเงี้ย
อ่าฮะ
ไอ้นี่ดูโหเจคอบเท่ว่ะ
อ่าฮะ
พ
อ้าว
อมาดูที่ผมเนี้ยโหอะไรน่ากลัวอย่างเงี้ย
เออ
อคติอ่ะนี่อคติคือแบบว่าพอ
ไม่ใช่ผมก็ชมทุกคนผมก็บอกว่าเออเนี่ยพี่ก็เหมือนเจคอบอะไรเงี้ยก็แบบหุ่นดีอะไรเงี้ยเออ
มันคืออคติ
อ่าฮะ
ก็ไม่ได้ว่า คือเขาแบบว่าไม่ยอมไงครับเวลาคนอื่นแบบ
ครับ อ่า
ไปชมอะไรเงี้ยทำไมแต่ว่าตัวเองเฮ้ยกล้ามก็เหมือนอะไรเงี้ยทำไมแต่ว่าต้องโดนแซววะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ครับตั้มอยากจะบิวกล้ามเหมือนพี่ตองไหมครับ
โอ้ก็เป็นไอดอลครับผมก็หวังว่าจะอยากเป็นแบบเขาเหมือนกันครับ
<chuckles> อ่าฮะ
แต่ไม่รู้ว่าจะกี่
อินสตา ครับอินสตาแกรมที่โพสต์ไปล่าสุดที่ถอดเสื้อคู่กันหน้ากระจกได้กระแสตอบรับดีมากเลยนะ
ครับผม ดีครับเขาน่าจะดีแต่ผม
<laughs>
น่าจะโดน ไม่น่าเลย บอกให้เก็บไว้ดูเล่นสองคน
<chuckles>
คือตอนแรกอะผมเนี่ยผมก็ยืนเป่าอยู่เงี้ยแหละผมก็
ครับ
ใช่ผมก็ยืนเป่าผมอยู่เงี้ย
เออ
ก็เห็นเขาจับโทรศัพท์ผมก็นึกว่าเอ้ยเขาก็คงถ่ายรูปเล่นๆอะไรอย่างเงี้
ทีนี้
อ่าฮะ
ยของเขาจะดู
ครับ
แต่ที่ไหนได้เขาบอก
เนี่ย
พร้อมยังอะไรเงี้ย ผมบอกอะไรเนี่ยพี่ไม่เอาผม
ไม่เอาไม่เอาแต่
อายไม่ผม
บอก พูดไม่เอาไม่เอาแต่แม่งเก่งเก่งใส่เลย
ไม่เอาไม่เอา
เก่งใหญ่เลย
บ่อยจัด
<chuckles> ครับแต่ก็ได้กระแสตอบรับดีมากเลยนะฮะสำหรับ Instagram อันนั้นหลังๆนี้ก็
ครับผม
Instagram เราก็ระวังนะครับโพสต์อะไรไปเพราะแบบว่ามันจะเป็นกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะฮะ
ครับ
อย่างพี่ตองโพสต์คลิปออกกำลังกายเนี่ยโอ้โหยอดกดไลค์เต็มเลย
ชอบมากเลยครับ
ตายแล้วเล่นกันนี้ตายแล้ว
<laughs> ตายแล้ว <chuckles>
ผมชอบเวลาพี่เขาโพสต์เรื่องแบบเกี่ยวกับพวก การออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับใช่
ครับ
เหมือนเราสอน
ไปกดไลค์ไปคอมเมนต์ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ครับก็แบบเห
อ่า
มือนแบบครูสอนเด็กนักเรียนอะไรเงี้ยครับใช่
อ่า <chuckles>
น่ารักดีผมว่าน่ารักดี
อ่า
ครับผม
ฮะ
แต่ว่าในจีตั้มนี่จะเห็นรูปคู่กับแฟนบ่อยอ่ะ
ใช่ใช่คือผมก็คู่กับแฟนนี่แหละ
<chuckles>
ก็ใช่ไง
เออ
เออ
ก็เหมือนพี่ไง
เนี่ยก็เวลาลงให้แฟนตายใจอย่างเงี้ย
อุ๊ย
ลอง
อุ๊ย
พูดจาเฮ้ย
<chuckles> หวังว่าแฟนตั้มจะไม่ดู <chuckles>
ใช่ครับเขาไม่ค่อยซีเรียสหรอกเวลาพูดเงี้ย
ครับ นะ
เดี๋ยวหลังไมค์เลย
<chuckles>
พี่เนี่ย
เออโอเค
ครับผม